ธรรมเทศนาเป็นปุพพาประลำดับ สืบต่อจากธรรมเทศนา ในตอนบ่าย ธรรมเทศนา ในวันนี้ ปรารภความไม่ประมาท เกี่ยวกับอายุ เกี่ยวกับการล่วงไปของอายุ ดังนั้นสิ่งใดที่จะให้ความเข้าใจ เกี่ยวกับความล่วงไปของอายุโดยความไม่ประมาทแล้ว ก็จะได้นำมากล่าวในวันนี้ ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ในโอกาสต่อไปนี้จะได้กล่าวถึงสิ่งที่เรียกว่า ภูมิทั้งสี่ มีอยู่คือ กามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิ อรูปาวจรภูมิและโลกุตตรภูมิ ตามที่สอนกันอยู่ทั่วๆไปในโรงร่ำโรงเรียนนั่น สอนกันว่ากามาวจรภูมิ หมายถึงโลก หรือภาวะของสัตว์ที่ มีความปรารถนากาม ได้แก่พวกมนุษย์พวกเทวดา ในชั้นกามาพจร และรูปาวจรภูมินั่น หมายถึงพวกรูปพรหมในพรหมโลก และอรูปาวจรภูมินั่นหมายถึงพวกพรหม ที่ไม่มีรูป ในพรหมโลก และโลกุตตรภูมินั่นหมายถึงพระอริยเจ้าทุกจำพวก และมีคำอธิบาย กันว่ากามาวจรภพนั่นก็คือโลกมนุษย์ โลกเทวดา รูปาวจรภพก็คือพรหมโลกอรูปาวจรภพก็คือ พรหมโลกที่ไม่มีรูป ส่วนโลกุตระนั่นไม่มีภพ จึงไม่ได้พูดถึง แต่เมื่อเอาคำว่าภูมิเป็นหลักแล้ว ก็พอจะกล่าวได้ว่าสิ่งทั้งสี่นี้ ไม่ได้เป็นของที่ซ้ำกันเลย และยังสูงต่ำกว่ากันด้วย คำอธิบายนั้นจะผิดถูกอย่างไร ก็แล้วแต่ผู้ใดจะวินิจฉัยเพราะคำอธิบายเช่นนี้ไม่มีในรูปของพระพุทธภาษิตหรือไม่มีในพระไตรปิฎก เป็นคำอธิบายของพระอาจารย์ในชั้นหลังทั้งนั้น อย่างมากที่สุดก็เพียงแค่อรรถกถา ที่นี้มีทางที่จะพิจารณากันเป็นอย่างอื่น ก็ควรจะทำได้ เพื่อความเข้าใจ ในเรื่องเกี่ยวกับภูมิ นี้เป็นพิเศษออกไป เกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะตั้งข้อสังเกตว่า คนเราคนหนึ่งหนึ่งนั่น แม้ในชีวิตอันสั้นนี้ ก็จะเปลี่ยนไปได้ทั้งสี่ภูมิ แม้ไม่มีการปฏิบัติธรรม เพื่อจะเปลี่ยนภูมิหรือเลื่อนภูมิ โดยธรรมชาติแท้ๆมันก็ยังเลื่อนของมันเองได้ จะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นว่าคน เกิดมา เป็นเด็กแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาว ในตอนนี้ย่อมมีจิตใจที่ติดพันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากามคุณ คือรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส ของเพศที่ตรงกันข้ามจากตน นี่ก็ต้องเรียกว่ามีจิตใจอยู่ในภูมินี้หรือในระดับนี้ ขั้นต่อมามีอายุมากเข้า สิ่งเหล่านั้น ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความสนใจ ได้มากเหมือนแต่ก่อน จะเนื่องมาจากความเบื่อหรือความซ้ำซากหรือความเปลี่ยนแปลงของร่างกายจิตใจก็ตามใจ คนคนนั้นได้เปลี่ยนไปพอใจในความสงบ หรือจิตใจ ที่สงบ เพราะมีอะไร ที่เป็นวัตถุสิ่งของ มายั่วความสนใจเอาไปเสีย ไม่มีความสนใจในทางกามคุณโดยตรงอีกต่อไป นี่ก็ต้องเรียกว่า เขามีจิตใจเปลี่ยนไปโดยแน่นอน และน่าจะเรียกว่าเป็นการเลื่อน สูงขึ้นไปด้วยเหมือนกัน เช่นคนแก่ๆไม่สนใจในเรื่องกามคุณ แต่ไปสนใจในเรื่องวัตถุสิ่งของที่ตนชอบ ชอบเล่นชอบมี ทีนี้ต่อมาอีก ความสนใจในสิ่งชนิดนั้นจืดจางไป ไปสนใจในความสงบที่ยิ่งไปกว่านั้น เช่นชอบไปนั่งตามที่สงัดตามทุ่งนาตามทะเล หรือชอบไปสนทนากับพระที่วัด มากกว่าที่จะไปสนใจกับสิ่งของ อย่างนี้ก็เรียกว่าจิตใจได้เลื่อนขึ้นไป อีกชั้นหนึ่ง ไปหาความสุข จากสิ่งที่ไม่ใช่รูป แต่เป็นนาม เช่นวิชาความรู้ หรือแม้ที่สุดแต่บุญกุศล ซึ่งเป็นนามธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความสนใจ ของคนในขั้นนี้ในวัยนี้ และขั้นต่อมาต่อมาการศึกษา เป็นไป มากขึ้น จนถึงขนาดที่ทำให้บรรลุมรรคผลขั้นใดขั้นหนึ่ง บุคคลนั่นเองก็ขึ้นสู่โลกุตตรภูมิ เป็นภูมิที่สูงที่สุด นี่ทำให้เห็นได้ว่า ภูมิทั้งสี่ที่เคยแยกกันไว้คนละโลกนั่น มามีอยู่ได้ในบุคคลเพียงคนเดียว และในระยะเวลาอันสั้นด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าบุคคลนั้น บังเอิญมีจิตใจที่ประกอบไปด้วยสติปัญญา ไม่ลุ่มหลงสิ่งใดนานเกินไป ก็สามารถจะเปลี่ยนภูมิ ของตน หรือเลื่อนภูมิของตน ขึ้นไปได้ครบทั้งสี่ภูมิ ในช่วงเวลาอันสั้นยังไม่ทันจะตาย ถ้าเป็นอย่างนี้ พิจารณาดูให้เห็นว่า สิ่งที่เรียกว่าภูมินั่น มันก็คือสิ่งที่อาจจะเลื่อนไปได้ ตามวัย เมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตกอยู่ในภูมิกามาวจร ขั้นเป็นผู้ใหญ่จวนจะ แก่ชรา ก็เลื่อนขึ้นไปหาวัตถุสิ่งของ และสูงขึ้นไปอีกก็เลื่อนไปหาสิ่งที่ไม่มี รูปร่างปรากฏเป็นวัตถุสิ่งของเป็นนามธรรมแต่เป็นนามธรรม และถ้าเห็นว่าสิ่งทั้งสามนี้ไร้สาระยึดมั่นไม่ได้มีจิตใจปล่อยวาง ก็จะเลื่อนไปพอใจในความว่าง ชั้นใดชั้นหนึ่งระดับใดระดับหนึ่ง ก็กลายเป็นพระอริยเจ้าไปเพราะเหตุนี้ สามภูมิแรกซึ่งเป็นโลกียภูมิ <coughs> ก็มีได้ ในเวลาอันสั้น ในคนคนเดียว <coughs> และแถมภูมิที่สี่ซึ่งเป็นโลกุตตรภูมิเข้าไปอีกก็มีได้ในคนคนเดียว